ชุดนี้ก็จะมีแอปพลิเคชันนะครับสำหรับสตาร์ทเครื่องด้วยโทรศัพท์นะครับมีล็อกรถคลายล็อกรถสตาร์ทเครื่องนะครับผ่านโทรศัพท์ได้ในชุดก็จะมีรีโมทแบบนี้ให้ด้วย2ตัวนะครับมีรีโมทแบบนี้2ตัวใช้รีโมทสตาร์ทเครื่องก็ได้ใช้โทรศัพท์สตาร์ทเครื่องก็ได้หรือใช้ปุ่ม push start ก็ได้นะครับล็อกรถด้วยรีโมทก็ได้หรือจะล็อกรถด้วยโทรศัพท์ก็ได้นะครับสามารถใช้โทรศัพท์ล็อกรถแบบนี้ก็ได้ คลายล็อกก็ได้ นะครับหรือจะใช้รีโมทล็อกก็ได้ คลายล็อกจากรีโมทก็ได้ นะครับ ตัวโทรศัพท์เนี่ยสามารถสตาร์ทเครื่องได้เลยนะกดปุ่มตรงนี้นะสตาร์ทเครื่องกดค้างไว้3วินาทีครับ เครื่องยนต์สตาร์ทเลย นะดับเครื่องกดค้างไว้3วินาทีครับ ตัวรีโมทนะครับรีโมทแล้วก็แอปพลิเคชันเนี่ยมาทำงานสลับกันได้ สมมติว่าพี่เอารีโมทล็อกรถ ไปธุระเสร็จหารีโมทไม่เจอ ถ้าโทรศัพท์ไม่หายพี่เอาโทรศัพท์มาเลยกดคลายล็อก สลับกันได้เลย ใช้โทรศัพท์ล็อกไว้ใช้รีโมทเปิดก็ได้หรือใช้รีโมทล็อกไว้ แล้วพี่ใช้โทรศัพท์เปิดก็ได้อย่างนี้เลยทำหน้าที่สลับกันได้เลยนะครับในส่วนของการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ถ้าเราใช้รีโมทหรือใช้โทรศัพท์สตาร์ทเครื่องแล้วไม่ใช้รถปล่อยไว้เฉยๆ10นาทีมันจะดับเอง นะมันจะอยู่ประมาณ10นาทีดับเอง นะครับแต่ถ้าเราใช้รีโมทนะกดสตาร์ทหรือใช้โทรศัพท์กดสตาร์ทเสร็จแล้วเรากดคลายล็อกเราก็สามารถเปิดประตูเข้าไปขับได้เลยทีนี้มันจะไม่ดับแล้ว มันจะไม่จับเวลาละแต่ถ้าเราไม่กดคลายล็อกเราปล่อยไว้เฉยๆอย่างเงี้ยอีก10นาทีมันจะจับเวลาแล้วก็ดับไป นะครับถ้าเราต้องการขึ้นไปขับรถกดจากรีโมทคลายล็อกหรือกดจากโทรศัพท์คลายล็อก เปิดประตูเข้าไปขับได้เลยครับอย่างนี้เลย นะขับรถเสร็จก็ดับเครื่องเหยียบเบรกกดดับที่รถเลย ตัวระบบนะครับ พี่ใช้รีโมทกดล็อกไว้หรือใช้โทรศัพท์กดล็อกไว้ระบบการขโมยมันจะทำงานถ้ามีการบุกรุกมันจะส่งเสียงร้องและสตาร์ทไม่ได้นะครับมีตัดน้ำมันให้ด้วยมีระบบตัดน้ำมันด้วยมีส่งเสียงร้องด้วยถ้าจะใช้รถ ก่อนที่จะสตาร์ทเครื่องได้พี่ต้องคลายล็อก ก่อนทุกครั้งแล้วถึงจะเปิดประตูเข้าไปสตาร์ทขับได้ปกติถ้าเราล็อกไว้มีการงัดเข้าไปมันจะสตาร์ทเครื่องไม่ได้ปุ่ม push start มันจะไม่จ่ายสัญญาณไฟให้นะครับ ทีนี้ปุ่ม push start นะ ดู ตัวปุ่มก็จะติดอยู่ในช่องตรงนี้นะครับช่องสำหรับใส่ปุ่ม push start นะรูกุญแจเราก็จะปิดไว้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ปุ่ม push start นะครับก่อนสตาร์ทเครื่องนะ ตัวปุ่มเนี่ยก่อนสตาร์ทเครื่องหรือดับเครื่องทุกครั้งต้องเหยียบเบรกครับเหยียบเบรกกด1ครั้งแล้วก็ปล่อยให้เขา auto start เอง หลังจากเขาสตาร์ทเครื่องเสร็จเราก็ขับรถได้ปกติเลยนะครับในระหว่างนี้เราเดินทางไปธุระนะเครื่องยนต์สตาร์ทอยู่มีผู้โดยสารอยู่ในรถ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่เราสามารถออกมาจากรถแล้วล็อกไว้ได้ครับ เราลงมาอย่างนี้เลย เอารีโมทออกมาล็อก นะครับหรือจะใช้โทรศัพท์ก็ได้ครับโทรศัพท์นี่เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่ก็ทำงานได้ก็คือล็อก คลายล็อก ได้จากโทรศัพท์เหมือนกันกดได้หมดเลยนะครับนี่กดคลายล็อกโทรศัพท์ กดล็อกด้วยโทรศัพท์ ได้หมดเลยนะครับ เครื่องยนต์สตาร์ททิ้งไว้นานแค่ไหนก็ได้นะครับ ถ้าเราสตาร์ทที่ปุ่ม push start ไม่จับเวลาพี่สตาร์ทยาวเลยนะครับสตาร์ทไว้นานแค่ไหนก็ได้ เดินไปไกลเลยก็ได้สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้กลับมาพี่จะขึ้นไปขับ พี่กดคลายล็อกเปิดประตูเข้าไปก็ขับได้เลยนะครับไม่ต้องสตาร์ทใหม่ปล่อยสตาร์ทไว้งี้เลย ทีนี้มาถึงการดับเครื่องยนต์ทุกครั้งเลยต้องเหยียบเบรกครับ เหยียบเบรกกดหนึ่งครั้งถ้าไม่เหยียบกดเล่นไม่ดับครับกดเฉยๆอย่างเงี้ยไม่ดับ พี่ต้องเหยียบเบรกด้วยกดหนึ่งครั้งดับนะครับ
เวลาสตาร์ทก็ต้องกด
เหยียบเบรกแล้วกดไม่ต้องกดค้างเหยียบเบรกกดแล้วก็ปล่อยเลยเดี๋ยวเขาสตาร์ทเอง ดับเครื่องก็เหยียบเบรกแล้วก็กดเลยเดี๋ยวเขาก็ดับเองนะครับในระหว่างที่เราขับรถระบบล็อกประตูอัตโนมัติจะทำงานทันทีนะครับจะมีการล็อกประตูให้ ดับเครื่องเครื่องยนต์ดับประตูก็จะคลายให้เลยทั้งบานทั้ง4บานนะครับประตูก็จะคลายให้หมดเลย แล้วก็ตัวปุ่ม push start นะครับถ้าเราไม่เหยียบเบรก กดได้ครับจะกลายเป็นการเปิดกุญแจกดครั้งที่1ไฟตรงนี้กระพริบสีฟ้ากระพริบสีแดงกระพริบ เป็นสัญญาณ ATC ครับวิทยุเปิดได้ชาร์จโทรศัพท์ได้ไม่สตาร์ทครับกดไปอีกครั้งไฟหน้าปัดเปิดหมด แต่ไม่สตาร์ทครับเปิดกระจกเปิดอะไรได้แต่ไม่สตาร์ทกดอีกครั้งดับไม่มีการสตาร์ทครับถ้าไม่เหยียบเบรกกด1เปิดกด2เปิดกด3ปิดเขาจะวนอยู่แค่นี้ ถ้าเราจะสตาร์ททุกครั้งเหยียบเบรกถ้าไม่เหยียบไม่สตาร์ทนะครับโอเคเรียบร้อยครับ